ขอส่งกำลังใจให้กับนิ้งกุลสตรีหลังจากที่หมอนะคะ สั่งแอดมิดด่วน เนื่องจากตรวจพบอาการติดเชื้อแฟนคลับคอมเมนต์ห่วงใย ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตอาการให้แล้วทำเอาแฟนๆนะคะ อดเป็นห่วงไม่ได้เมื่ออดีตนักแสดงชื่อดังอย่างนิ้ง นิชยานัทหรือนิ้งกุลสตรี ได้โพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงคนไข้ของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ และมีสายระยงระยางเต็มตัว เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2568 พร้อมระบุข้อความว่าเข้าห้องฉุกเฉินเพราะติดเชื้อ วันนี้อาการดีขึ้น กำลังรับยาฆ่าเชื้อ อาจารย์เอกพันธ์สั่งยาฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดขาว หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะ ถูกโพสต์ลงไม่นานนัก ก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใย และอวยพรให้นิ้งกุลสตรีหายจากอาการป่วยโดยเร็ว และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทางเราล้อมวงเล่าข่าว ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นิ้งกุลสตรีหายจากอาการป่วยโดยเร็วนะคะ และก็กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ